โอเคเนี่ยผมนะในคลิปนี้เนี่ยผมเนาะก็ในคลิปแบบเดี๋ยวคุณดูไปได้สักแป๊บหนึ่งแหละเนี่ยผมนะมันจะมีท่อนที่ผมบอกว่าคลิปนี้อัดก่อนที่จะลง อี พี แรกของรายการนี้เนี่ยผมนะซึ่ง ไม่ต้องไปสนใจเนี่ยผมนะเอาเป็นว่าคลิปแรกที่ผมอัดเนี่ยผมนะอัดก่อนคลิปนี้นะแต่ใน อี พี นี้ผมจะดันไปพูดว่าคลิปแรกที่อัดมันดันมาอัดหลัง อี พี นี้ นะครับผมเอาง่ายก็คือผมกาวเนี่ยผมในในช่วงแรกๆนี่แหละประมาณนาทีที่ หนึ่งนาทีที่สองนั่นแหละเนี่ยผมนะผมก็จะพูดว่าประมาณว่าเอ้ยอันนี้เนี่ยนะไอ อี พี เนี้ยเนี่ยอัดก่อน อี พี แรกเนี่ยผมนะซึ่งไม่จริงเนี่ยผมนะ อี พี แรกอัดก่อนเนี่ยผมนะเพราะว่าผมกาวเนาะก็โอเคเนี่ยผมนะถ้าเกิดใครรำคาญเสียงผมตอนนี้แล้วก็โอเคเนี่ยผมนะก็ตัดเข้าคลิปกันเลย อ๋อแล้วก็คลิปนี้คลิปดองนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็แนบดาร์คฮาร์ด กลับมากับรายการที่ ใช่ครับรายการนี้อีกแล้วครับ <sighs> เนี่ย ใช่ครับมันคือรายการที่ผมลงอะไรก็ลงเนี่ยผมจะทำอะไรก็ทำเนี่ยผมนะ ก็วันนี้นี่ครับผมนะผมได้ทำการอัดคลิปนี้ก่อนที่จะลงคลิปแรกของรายการนี้เนาะ ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเนี่ยผมนะวันนี้ได้ผมได้เปิดเพจ Discover เนี่ยผมนะกะจะแบบเออทำรายการนี้แหละแล้วก็หาเกมอะไร cast แล้วก็ไปเจอเกมนี้เข้าเนี่ยผมนะ Anime Warrior เนาะ ซึ่ง มันคือเกมอะไรวะคือผมไม่เคยเห็นใครแบบมาโปรโมทเกมนี้หรืออะไรมาก่อนเนี่ยผมนะก็เลยแบบอันนี้คือไม่รู้อะไรเลยนะมันเป็นแนวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมนะแล้วคือผมมาดูตรงนี้นี่ก็คือวิธีการเล่นเนี่ยอะไรวะใน Team Up with Friends and Take เอ่อ เดี๋ยวนะคือมันให้ summon ตัวละครได้ด้วยเลยโอ้ เป็นแนว Tower Defense เรียกไงวะ หรือหรือหรือคืออะไรไม่รู้ครับนะเปิดมามันมีควยเอ่อโค้ดเท่านี้ให้เนี่ยผมเออต้องเข้าไปดูตัวเกมก่อนละกันเนาะโอเค ไป มันเล่นไงวะคุณผู้ชมแล้วเซิร์ฟวีมฟรีไหมนะผมลืมดูเลยนะไปดูหน่อยละกันนะ โอ้สิบ Robux เนี่ยผมนะ โอเค Anime Warrior นะครับผมนะ เฮ้ย เกมแม่งดูโคตรทางการอะ What เฮ้ย What เดี๋ยวนะ เกมนี้นี่ ผมว่าสุดยอดเลยนะ ไม่คืออย่างแรกอะคือหน้าเมนูสุดยอดแล้วนะผมนะ interface อะไรที่ god มากนะผมนะแล้วคือแบบโมเดลตัวละครอะดูดิ ผมว่าเกมนี้ดีมากเลยนะ เนี่ยแล้วก็มีนี่มาด้วยอ่ะก็คือแบบมีบอกด้วยนะว่ามีหกดาวกับห้าดาวเนี่ยคือเปิดไม่มีทางได้แน่นอนอย่าไปหวังเนี่ยครับนะ แต่ไอ้สี่ดาวเนี่ยมีโอกาส เก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมสามดาวมีโอกาส สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สองดาวมีโอกาส สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะแต่ว่าไอ้หนึ่งดาวเนี่ย เฮ้ย ไม่เหลือจะไม่รู้จะเหลือไว้ทำไมเนี่ยผมนะเหลือไว้ให้เราเกลือนั่นเองเนี่ยผมนะ เกป่ะ ผมหวังขอ สามดาวก็จะดีใจแล้วนะ เออ เออสามดาวก็ดีใจแล้วเนี่ยผมมันไม่ได้หวังสี่ดาวอะไรขนาดนั้นดอกแต่ว่ารอบแรกมันอาจจะการันตีให้อะไรสักอย่างก็เป็นได้นะผมนะป้าสุ่มไปนะผม ว้าวได้เทียนจีนฮางเนี่ยผมนะไม่เป็นไรมาจากดราก้อนบอลเนี่ยผม โอเค ให้ให้สุ่มอีกแล้ววะอ่าได้จัดไป แบมโอ้ยอย่าไปช้า เออวันอาจจะเก่งก็ได้ เออ โอเคยำชาอีกแล้ว ยำชาอีกแล้วคุณผู้ชม ยำชามันจะมาทำไมเยอะแยะเนี่ยครับนะผมเราได้สองดาวหมดเลยเนี่ยผมนะแล้วมาจากดราก้อนบอลหมดเลยเนี่ยผมนะโอเคอืม close ไม่นี่มัน what นี่คืออะไรอันนี้คือ summon เล็บพอการันตีการันตีห้าดาวอ๋อ แล้วทำไมผมไม่มาเปิดกาชานี้วะ โอแต่กาชานี้โอกาสเกลือเยอะกว่าเนี่ยผมนะแต่ว่า มันยังมีโอกาสได้ของดีไงเออเนี่ยผมนะเฮ้ยบอลลี่ว่ะ เฮ้ยมีบอลลี่ด้วยเลย นี่ผมว่าผมผมต้องมาแบบเก็บเพชรเยอะๆผมต้องสุ่มเอาการันตีเยอะผมจะได้ได้บอลลี่เนี่ยผมนะ เออใครไม่รู้ที่ผมชอบตัวละครบอลลี่ที่สุดเลยนะเออเนี่ยผมแล้วผมจะปิด summon ยังไงวะเนี่ย ชิปละ เฮ้มันมีมากกว่า นี่อะไรคือชิโนบิซอม อันนี้คือกาอ๋อกาชาสำหรับในส่วนของ นารูโตะอย่างเดียวเออเผื่อใครอยากได้ตัวนารูโตะนะครับนะนี่กาชาสำหรับอ่าฮะกาชาสำหรับเจ้าเอ่อ อะไรอ่ะ มันพีชอย่างเดียวเนี่ยผมนะแล้วก็กาชาดราก้อนบอลจริงๆด้วยเนี่ยผมนะ เออ โอเคนะผมนะแล้วปัญหาจะปิดยังไงนะผมนะ นี่อะไรวะเนี่ย bandit no icon no icon what the อ๋อ summon ตัวกากอะนะเออตัวตัวอัพอะนะ นี่นี่หรือนี่ก็กด close แล้วเนี่ยเออได้สักทีเนี่ยผมนะทำไมผมเป็นเทจีทางวะ <laughs> ต้องเป็นยามชา แต่โมเดลดีว่ะ มี เอฟ เค ฟรีคิตตันเนี่ยผมนะ แล้วก็มี quest เนาะ แล้วผมว่าอันนี้เราควรทำเป็นซีรีส์หลักกันดีไหมเนาะ หรือผมจะตั้งชื่อว่าไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีวะ สรุปชื่อคลิปนี้มันจะชื่อว่าอะไรวะเนี่ย สวยแหละ ชื่อ ชื่อคลิปนี้มันจะชื่ออะไรวะ เอาไปว่า ไปดูกัน เดี๋ยวก็รู้เองเนี่ยผมนะ เพราะว่าวันนี้เรายังไม่เล่น เรามาสำรวจกันก่อนละกันเนาะ เออ มาดูกันหน่อยดีกว่า ว่ามันมีอะไรดัมดัมมี่ทำไมดัมมี่มันเป็นเบจิต้าวะ อ๋อ ในเรื่องมันเป็นกระสอบ What เอ้ย จะเข้าไปอ่ะ ทำไมเข้าไปไม่ได้วะ มันเด้งผมออกอ่ะ เก็บเหรียญไปก่อนก็ได้วะ แต่ไม่มีเสียงเก็บเหรียญเนาะ เออ เนี่ยผม ซัมมอนนะฮะ เอาเป็นว่าเราลองเล่นตาเดียวพอเนี่ยผมนะให้เข้าใจระบบการเล่นของมัน อ้อว้าว ไรกันนี่ ว่าตัวมันก็เล็กๆเกินให้ผมดูยังไงวะเนี่ย อ่า เอาเป็นว่าแป๊บนึงนะ ขอผมจอแป๊บนึงนะ เอ่อ ธาตุ stamina นะผมนะ หรือธาตุ agility เนี่ยผมจะชนะทางธาตุ strength เนี่ยผมนะ และธาตุ strength จะชนะทางธาตุ defense ไม่ defense มันควรต้องชนะทางธาตุ strength ไม่ใช่เหรอวะ ช่างมันเนี่ยผมนะ เพราะว่าแดงชนะเขียว เขียวชนะฟ้า ฟ้าชนะแดงนะผมนะ เออ ฟ้าชนะแดงนี่ก็น่าจะจำได้นะครับผมนะ เพราะว่ามันมีเกมนึงที่ผมเล่น มันเป็นธาตุอย่างงี้ไง เออ แล้วฟ้ามันชนะแดงเหมือนกันนะผมนะ ฉะนั้นนี่ผมว่าจำได้นะครับผม แล้วก็กากาชิเนี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่เข้าใจอ่ะ ม่วงชนะแสงเหรอ มืดชนะแสง แล้วแสงก็ชนะมืดด้วยเหรอ ก็คือตีแรงทั้งคู่นะครับผมนะ โอเค เข้าใจได้เนาะ artifact อะไรพวกนี้ไม่ต้องมีนะครับผมนะ เราไม่มีอยู่แล้วนะครับผม อ่า ฟีด โอเค ฟีดจอง ฟีดเทียนนะ อีโวเซลสเลลสกิลอะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมนะไว้ช่างมันก่อนเนี่ยผมนะ โอเค เนี่ยผม อ่า แล้วผมจะต้องเล่นยังไงวะ quest โอเค งั้นดู quest เล่นๆนะผมมี daily quest และ quest quest หลักล่ะ quest หลักไม่เห็นมีเลยเนี่ยผมนะ โอเค นี่คือ daily quest เนาะ งั้นเราก็เก็บเงินตามทางอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ มันได้แค่หนึ่งเอง จะเก็บไปทำไมวะ มาบ้านผู้เฒ่าเต่าก่อนละเนี่ยนำมาเกาะเต่าก่อนเนาะหวัดดีโกคู อ๋อนี่ไง โอ้พี่ตาถั่วขนาดไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะหนึ่งไหนมาหาโกคูแล้วน่าจะคุยได้วะโย โย โย จะพูดแค่โยใช่ไหมนะ โอเคป่ะ บ้านผู้เฒ่าเต่านะ เกาะเต่าเนี่ยผมนะ เออเกาะเต่ามันมีอะไรบ้างวะ มีมีผู้เฒ่าเต่าอยู่ในนี้ไหม มันไม่มีเหรอ แล้วเปิดทีวีอะไรพวกนี้ได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้เนี่ยผมนะ ฮัลโหล โอเค ช่างมันนะผมนะว่าไป adventure กันเลยนะผมนะแล้วผมก็กดผิด adventure เนี่ยผมนะกดไปเลย เอ้าโอ้โห เฮ้ยอย่างเท่อะอะไรวะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงคือผมว่าไออันนี้มันต้องใช้เมาส์เดี๋ยวผมไปเอาเอาเมาส์มาก่อนเนี่ย โอเคมาผมได้เมาส์แล้วเนี่ยผมนะทำอย่างไรอยู่ <laughs> ก็ผมขี้เกียจตัดต่อเออให้อภัยผมหน่อยเฮ้ย คือผมก็ไม่ได้เอานานนะ เฮ้ยมันเหมือนเออเอ้ยเจ๋งว่าผมชอบเมนูแบบนี้นะการแบบไปไต่ทีละดาบแบบได้แล้วไอ้ลูกแก้วอันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยผมว่าต้องเป็นอะไรที่เจ๋งๆอย่างแน่นอนวะนี่คืออะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ไงถ้าเกิดผมไป <laughs> ทำไมคุณรีมาดูได้ยากกว่าเบจิต้าว่าคืออะไรวะเนี่ยเออมีไซบาแมนมีนัปปะมีลาดิสเนี่ยผมนะมีเบจิต้าแล้วก็เบจิต้านะผมนะแล้วก็มีคูลีลินนะผม โอเคช่างมันนะผมนะว่าเราน่าจะมาเริ่มกันที่จุดนี้แล้วเราจะลงเล่นยังไงอะ ทำไมเรามาเริ่มวันพีแต่ไม่เอาดิ ไปเริ่มดังบอลได้ไหมเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มตรงนั้นนี่มันจุดเริ่มป่าวะ หรือมันคืออะไร easy medium เอ่อผมเอาเอาเอา easy easy ได้ไหมอ่ะ ก็คือก็คือผมเล่นด่านนี้ไม่ได้ใช่ไหมอ่าผมสามารถเล่นได้แค่ด่านจุดเหลืองๆนะผมนั่นเป็นเหมือน Battle Dungeon กับจุดแดงๆที่เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเล่นได้โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วนะผมนะเราไปเล่นดราก้อนบอลก่อนแล้วกันเนาะ เกียรติ สตาร์ทเกมไปเลยแล้วกันนะ สตาร์ทเกมนะถ้าผมกดยิกๆกันนะ ทุกคนน่าได้ยินเสียงเมาส์นะผม สตาร์ทโอเคนะครับผมมันช้าหน่อยนะครับนะ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วันคีคี blast cannon ก็คือระเบิดพลังอ่าคีของตัวเองใช่ไหมแล้วก็มี volley combo spirit เอ้ย ทำอย่างกับเล่นมวยปั้มเนี่ยนะมา อ่าคี volley combo จับ นี่เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เฮ้ยทำไมมันเถื่อนกันจังวะเดี๋ยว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 ยำช้าแล้วเหรอ ขาเมฮาเมไม่เฮ้ยเฮ้ย อ๋ออ๋อขาเมฮาเมฮ่าเออ หมัดหมาป่ากรงเล็บหมาป่านี่โอ้ยำช้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเถื่อนกันจังวะพวกนี้เฮ้ยเดี๋ยวคูลีลินเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ ห้า ห้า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 หมัดหมาป่าเนี่ยผมนะ เดี๋ยวที่ผมจะตายแล้ววะเนี่ย แล้วมันเล่นยากอย่างนี้วะคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยอ้าวตายแล้ว อะไรวะ จบเลยเนี่ยผมนะเราเราแพ้แล้ว นี่มัน easy จริงหรือเปล่าวันนี้ เอ้ย แล้วแล้วแล้วผมจะออกยังไงวันนี้ผมออกล็อบบี้ไม่ได้ คือผมเผลอไปกดปุ่ม shift lock แล้วมันออกล็อบบี้ยังไงวะเนี่ย แล้วผมสมมติผมกดปุ่ม shift lock off มันได้ไหม เฮ้ย มันจะอยู่ค้างหน้าจอตรงนี้ไปอีกนานป่าวะคุณผู้ชมมาช่วยแล้วอ่ะผมถ้าเกิดมันไม่ช่วยแล้วนะผมเอา shift lock เข้าเหมือนเดิมแล้วกันนะ มันจะปล่อยเวลาขึ้นเต่าแต่ผมเลยตั้งหนาเอาวะเนี่ย อ่าเราคิวไปศูนย์ตัวแมทเลนศูนย์ดีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมนะ มันยากจังวะคุณผู้ชมหรือเราไม่ควรเริ่มด่านนั้นวะใช่ไหมก็เปิดมามันก็บอกอยู่นะผมว่าให้ไปเลือกวันพีซเนี่ยผมนะผมไปเลือกวันพีซกันแล้ววะ เอ่ออ่านไปกี่นาทีแล้ววะ สิบสามนาทีได้อีกรอบแล้วมั้งเนี่ยผมหน้าตามันแป๊บเดียวเนี่ยผมหน้าวันพีซที่เขาบอกให้เริ่มกันใช่ไหมได้ เอ๊บ ไปเลยเนี่ยผมนะ ไม่อันนี้มันโหมดอะไรวะมันไม่ใช่โหมดวันไม่มันโหมดวันพีซหรือมันเออนะอันนั้นน่าจะโหมดวันพีซเนี่ยผมนะ สตาร์ทเกม มันจะง่ายหรือเปล่าวะหรือมันมันจะเป็นยังไงวะไม่รู้แต่ว่าผมเตรียมตัวเลยเนี่ยผมนะ ทำไมผมกด shift lock ไม่ได้ อ่ะมาอีกแล้ว กด shift lock ไม่ได้จริงจังคุณผู้ชม อ๋อ control คือ shift lock นะครับผมนะเฮ้ยนี่จริงด้วยวันพีซโคตรง่ายเลยหรือเปล่าวะ คีบาร์แคนนอนเออวันพีซง่ายวันพีซนั่นโคตรง่ายคุณผู้ชมดูดิคือพวกบ้านี่มันตีเราไม่ได้เลยนะ อ้าวเดี๋ยว ไปไกลๆก่อน เดี๋ยวโหแต่มันเยอะนะเนี่ย มันเยอะมากเลยนะแต่ว่าดาบแบบ แฮ่โอ้ โหยเป็นที่ทาง damage โคตรแรงหรือว่าไอ้พวกนี้มันกากวะ เออไม่รู้เนี่ยผมนะ แต่เราล่อพวกนี้มา wave สอง ten enemy left ฮะ ก็คือ wave นี้มีอีกสิบตัวเหรออย่าบอกนะมันเป็นแบบ wave wave infinite อะ งั้นนี่ผมไม่ค่อยชอบนะ โอเค เออเออ โห ulti มัน ulti มันเท่มากคุณผู้ชม เดี๋ยวนะของผมมันสายดิไม่อ๋อของผมธาตุมืดเลยเนี่ย เครื่องหมายเออของผมน่าจะธาตุมืดนะนะมาเทียนจีนทางธาตุมืดหรือนะไอ้พวกนี้มันธาตุเลย ธาตุ defense นะครับผมนะ เฮ้ยเย้ วันนี้ไปกินนะ เอ one shot นะครับผมนะ ห้า enemy left โอเคมันก็จะมาห้าตัวใช่ไหม ทำไมผมเห็นแค่สี่ตัววะ อ๋อหรือว่า wave มันน่าจะสิ้นสุดอ่าสิ้นสุดเนี่ยผมนะ wave สี่เนี่ยผมแล้วก็อันนี้เป็นบอสใช่ไหม wave สี่เนี่ยให้ผมเดา เฮ้ โอเคบาเทนจินทาง นายทำหน้าที่ของนายได้ดีเยี่ยมเลยแล้วอ้าว เดี๋ยวนะ มันไม่ได้เสร็จ wave สี่นี่หว่าแล้วอะไรเนี่ยมันมีพวกคนยิงปืนมาด้วยหรือวะเนี่ยโอเคโอเคโอเคผมไปล่อมันมาก่อน ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้เนี่ยผมนะแล้วก็เอ้ย เยอะเออเอาไปให้หมดเลย นี่เอาเออ เออ โอเคเนี่ยผมนะ มันจะเป็น infinite หรือยังไง ปืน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 เก็บได้ไหมเนี่ย ขอปืน ปืน อยากได้ปืนอะ อ่ะได้ปืนแล้วนะครับผมนะ โอเค นะโอ้ยโอ้โห มันยิงรัวใส่ผมเลยนะผมนะงั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวทำไมพวกนั้นมันอยู่ตรงนู้นกันวะ คือผมต้องล่อแบบล่อทั่วประเทศเลยใช่ไหมเนี่ยเออล่อทั่วทั่วประเทศเลยเนี่ยผมนะ โอเค ดูเดี๋ยวคุณผู้ชม <laughs> มากันเป็นกองทัพเลยวะโอ้โอ้โอ้เอาอยู่ดียามช้าแล้ววะอะไรอ่ะเอ่อขาเมฮาเม เฮ้ ไม่เข้าเลยเนี่ยผมนะ โอ้โอ้ยโอ้ยทำไมยำชามันดูกากจังวะ ไม่ยำชาแป๊บแป๊บเป็นก็ตายแล้วเรียงไงวะอือกงเล็บหมัดหมาป่าคาเมฮาเม ฮ่า คือน้อยยำชาขอร้องละเอ็งช่วยฆ่าเวฟนี้ให้หน่อยได้ไหม คือนี่เสียยำชาไปแล้วสองตัวเนี่ยผมนะแต่ว่าปืนปืนปืนสีอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีแบบบลิงกับหลังด้วยเหรอ ชีบลาดกับคาเมฮาเมห้า ยำชาแม่งกากสมชื่อเลยนะผมนะกากกากกากเหมือนในเรื่องเลยเนี่ยผม นี่เลยพวกนี้มันทำอะไรได้เฮ้ยมันแอบยิงทะลุกำแพงมันแอบยิงทะลุกำแพงเลยว่าไอ้นี่ เฮ้ยนี่ยิงทะลุกำแพงเหรอฮะ บางอาจมายิงทะลุกำแพงได้นะโอ้ยตาย เฮ้ย แต่วันพีชง่ายดูดูท่าน่าจะง่ายกว่านะ แต่ผมว่าไม่ได้เป็น infinite ว่ะ เพราะมันบอกว่า artifact lost ใช่ไหมแสดงว่ามันต้องมีวิธีชนะ ถ้าเกิดชนะเราก็จะได้ของพวกนี้มาเนี่ยผมนะ เออ อ๋อเนี่ย you reach five out of ten เนี่ยผมนั่นก็คือจำนวนแมตช์นะอ่าจำนวน wave นั่นเองเนี่ยผม อ๋อ เอ้ยผมว่าเกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะ เดี๋ยวตาหน้าผม ผมผมผมลองไปเล่นกับเพื่อนดูดีไหม ผมว่าผมต้องเล่นกับเพื่อนแบบ สักสักพักหนึ่งอะนะ เออนะครับผม shop คืออะไรอะเติมอ่ะใช่จริงด้วยนะครับผม อืมแน่นะ โอเคนะครับผม ก็เอ้ยบอลลี่บอลลี่สวัสดีครับท่านบอดี้สวัสดีครับ กราเออระเบิดพลังเนี้ยผมนะหล่อเท่ดีอ่าเบจิต้าไม่พูดอะไรใช่ไหมไม่นี่มันคนต่อยเลย <laughs> ต่อยตกน้ำแค่บอกคุณผู้ชมอืมอืมตามมันตกน้ำเลยเนี่ยผมให้คนนี้ มันไม่มีกิมันไม่มีปุ่ม dash หรือว่าเกมนี้ มันควรจะมีปุ่ม dash ปะ มันจะมีปุ่มวิ่งนะ ไม่มีปุ่ม dash คืออะไรวะ นี่ไง คิวเนี่ยผมนะ คือต้องกดวิ่งก่อนนะผม โอเค ก็ว่าอยู่เนี่ยนะเกมแบบนี้มันไม่มีปุ่ม dash เนี่ยผมมันงงเลยเนาะ เออไป ไปดูในส่วนของ quest ที่เราไม่ไม่ได้สักอันนะ ไม่ไม่ได้สักอันเลยอะ เออ โอเคนะผมนะก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองเนี่ยนะใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้เนี่ยผมนะไม่เป็นไรเนาะก็โอเคนะผมนะสำหรับวันนี้ ใครอยากให้ cast เกมนี้อีกก็กดไลค์ได้ไม่ไม่ใช่แค่กดไม่ไม่ต้องกดไลค์เนี่ยผมน่าจะเอาเป็นว่าใครอยากให้ cast เกมนี้ก็พิมพ์ได้นะผมนะว่าอยากให้ cast ตรงใต้คอมเมนต์เนาะผมจะได้รู้ว่าอยากให้ cast เนาะโอเคเนี่ยผมนะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ